ส่ง demo ไปส่งไปเพื่อคัดเลือก
ค่ะ อือหือ
คัดเลือกเพราะว่าตอนเมื่อก่อนหน้านั้นเราเราพยายามทำแล้วแล้วก็ไม่เราทำไม่ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็เลยปีนี้ก็เลยส่งไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับแล้วก็เราก็ได้คัดเลือกจาก เก้าร้อย ทีมทั่วโลกจากกรรมการเจ็ด
อือหือ
ทวีป
ค่ะ
คัดเหลือ ห้าสิบ ทีม
อาจารย์อากรรมการเจ็ดทวีปโอ้โห
เจ็ดทวีปครับผม ทั่วโลกครับก็เป็นกรรมการทั่วโลกก็จะมาคัดแล้วก็จะแบ่งก็คัดไปห้าสิบคัดไปห้าสิบทีมในห้าสิบทีมแล้วก็จะแบ่งเป็นการแสดง
ค่ะ ค่ะ
บนเวทีการแสดงบน street หรือเป็นการแสดงที่เป็นวิดีโอ
อือหือ
นะฮะของเราเราก็อยู่อยู่อยู่ในการแสดงของของเป็นหุ่นเป็นหุ่นนะ
วิดีโอ ค่ะเป็นหุ่น
ของเราครับผมแล้วก็ถึงถึงได้เชิญไป
ค่ะ
ให้เชิญไปก็วันที่สิบห้าพฤษภาคมก็เชิญมา
อือหือ
เชิญมาว่าเราได้รับเข้ารอบเราก็ได้แล้วรางวัลหนึ่งรางวัล
ค่ะ
แล้วให้เราไปรับรางวัลแล้วก็เราก็ได้ให้เราไปประกวดที่จะเอาถ้วยที่เป็น The Best Traditional มา
ค่ะ
ครับผมแล้ว
หนึ่งรางวัลที่เราได้คือรางวัลอะไรคะ แล้วเราส่งคลิปอะไรยังไงอาจารย์
ก็ก็ ก็เป็นเป็นรางวัลการเป็นการแสดงของโลกหนึ่งหนึ่งอันฮะที่เป็นเป็นใบประกาศการันตีมาให้เลยว่าเราเราได้ผ่านตรงนี้ไปแล้ว
ค่ะ อืมอืมอืม
ครับผม แล้วก็เราก็จะไปชิงแชมป์ถ้วยอีกที่นั่นครับ
ค่ะ